สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบทดสอบเพื่อประเมินผลตนเองนะคะ ว่าจาก ที่เรียนไปในเรื่อง ชนิดของรูปสามเหลี่ยม และลักษณะของรูปสามเหลี่ยม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นที่นะคะ แบบทดสอบนะคะ ข้อที่1นะคะ ให้นักเรียนเขียน เครื่องหมายถูก แล้วก็เครื่องหมายผิดนะคะ โดยกาเครื่องหมายถูกหน้าข้อถูก กาเครื่องหมายผิดหน้าข้อผิดนะคะ มาดูข้อที่1กันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิด ถูกหรือผิดคะนักเรียนลองทำดูนะคะ ถูกใช่ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดนะคะ มี3ด้าน3มุมนะคะลูกถูกต้องค่ะ นักเรียนดูข้อ2นะคะ รูปสามเหลี่ยม ABC เมื่อกำหนดให้มุม ABC เป็นมุมยอด ฐานก็คือ ส่วนของเส้นตรง AC หรือด้าน AC ถูกไหมคะ ลองคิดดูนะคะลูก ถูกใช่ไหมคะ ถ้าสามเหลี่ยม ABC มีมุมยอดอยู่ที่จุดยอดมุม B ฐานก็คือ AC นั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่3 รูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ด้านตรงข้ามมุมป้านยาวที่สุด จริงไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกหรือผิด นักเรียนว่าถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะข้อนี้ที่ถูกต้องเพราะอะไร เพราะรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน มุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือมุมป้าน ดังนั้น ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมป้าน จึงเป็นด้านที่ยาวที่สุดค่ะ มาดูข้อที่4กันนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมมีมุมแหลม1มุม ลองคิดดูนะคะว่าข้อนี้ ถูกหรือผิด ถูกหรือผิดคะนักเรียน ผิดใช่ไหมคะ ผิดนะคะ เพราะอะไร เพราะรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมภายในทั้ง3มุม เป็นมุมชนิดใดคะ เป็นมุมแหลม3มุมนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อที่4เขาบอกว่า มีมุมแหลม1มุม เพราะฉะนั้นจึงไม่ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่5ค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอาจเป็นได้ทั้งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ถูกไหมคะ หรือว่าผิด ลองคิดดูนะคะ ถูกต้องนะคะ นะคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ได้นะคะมีด้านเท่ากัน2ด้านก็ได้แล้วก็มีมุมยอดเป็นมุมฉากไงคะนักเรียน แล้วก็อาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากแล้วก็อีก2มุมเป็นมุมที่เป็นมุมแหลมและไม่เท่ากันนะคะก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันค่ะ เอามาดูข้อที่6ค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ขอโทษค่ะรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะมุมทุกมุมมีขนาดไม่เท่ากัน ลองคิดดูนะคะว่าข้อนี้ถูกหรือผิด ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าจะไม่มีด้านใดยาวเท่ากันเลย นะคะ ดังนั้นมุมทุกมุมก็จะมีขนาดไม่เท่ากันด้วยนะคะ ข้อที่6แล้วนะคะมาต่อข้อที่7ค่ะ รูปสามเหลี่ยมต่างชนิดกัน รูปสามเหลี่ยมต่างชนิดกัน ผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมไม่เท่ากัน นักเรียนคิดว่าข้อนี้เขากล่าวถูกหรือว่าผิดคะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะไม่ถูกต้องนะคะเพราะอะไรเพราะไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดก็ตามนะคะผลบวกขนาดของมุมภายในทั้ง3มุมรวมกันแล้วจะเท่ากันค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ180องศานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดก็ตามนะคะ มาดูสไลด์ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่8ค่ะดูข้อที่8นะคะว่าเขากล่าวถูกต้องหรือไม่ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน ถูกไหมคะ มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะสามเหลี่ยมด้านเท่า คือสามเหลี่ยมที่มีด้านทั้ง3ด้านเท่ากันนะคะเมื่อด้านทั้ง3ด้านเท่ากันมุมภายในทุกมุมก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะแล้วก็มีขนาดมุมละเท่าไหร่คะ60องศานะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้กล่าวได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่9ค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวที่สุดจริงไหมคะนักเรียนลองคิดดูนะคะ จริงนะคะเป็นข้อความที่กล่าวได้ถูกต้องนะคะเอาละค่ะทำไมจึงถูกต้องนักเรียนคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก และอีกสองมุมที่เหลือจะเป็นมุมแหลม นะคะเพราะฉะนั้น มุมฉากคือมุมที่มีขนาด90องศาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็จะอยู่ตรงข้ามมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในสามเหลี่ยมรูปนั้นนะคะเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉาก จะยาวที่สุดนะคะ ข้อที่10ค่ะ ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม อยู่ภายในรูปสามเหลี่ยมเสมอจริงไหมคะนักเรียน ถูกหรือผิดคะลองคิดดูค่ะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมบางรูป นักเรียน จะต้องลาก จากจุดยอดมุมมาตั้งฉากกับแนวฐานข้างนอกนะคะอยู่ภายนอกรูปก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เสมอไป ต่อไปค่ะ ข้อที่2เป็นข้อใหญ่นะคะให้นักเรียนลองหาคำตอบดูข้อที่1รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าทถนเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ มีมุมขนาด60องศานะคะมุมทถนหรือเรียกย่อๆว่ามุมถอถุงนะคะมุมถอมีขนาด60องศาต่อไปมุมถอทนหรือมุมทอนะคะทอทหารนะคะ มีขนาด70องศา มุมถอนอทหรือมุมนอจะมีขนาดเท่าไหร่นักเรียนลองหาดูนะคะเป็นมุมที่เหลืออยู่นะคะ นักเรียนคะมุมที่เหลืออยู่มีขนาดกี่องศาคะ นักเรียนลองดูนะคะว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่าคุณครูเฉลยนะคะ มุมที่เหลือคือมุมถอนอท คือมุมนอนะคะมีขนาด50องศาค่ะนักเรียนคะ มาดูข้อที่2นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยวิธีคิดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูข้อที่2กันก่อนรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสสส มีมุมที่ฐานมีขนาดมุมละ80องศานะคะ มุมที่ฐานมีกี่มุมคะมี2มุมนะคะมีมุมที่ฐานจะมี2มุมนะคะมุมละ80องศา โจทย์ถามว่ามุมยอดมีขนาดเท่าไหร่นักเรียนลองคิดดูนะคะ ได้หรือยังคะได้แล้วนะคะมุมยอดจะมีขนาดมุมละ20องศานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีคิดอย่างไรอย่างละเอียดเลยนะคะย้อนกลับไปดูข้อที่1ค่ะ นักเรียนคะรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็จะมีมุมภายในไม่เท่ากันด้วยนะคะ โจทย์กำหนดมุมมาให้2มุมคือมุม1 60องศาอีกมุม1 70องศามุมที่เหลือมีขนาดเท่าใดวิธีคิดก็คือนักเรียนต้องเอา60องศาบวกกับ70องศาใช่ไหมคะเอา2มุมนี้มารวมกันก่อนแล้วก็เอา180นะคะซึ่ง180องศาคือมุมภายใน3มุมรวมกันนะคะ มุมภายใน3มุมของรูปสามเหลี่ยมใดๆก็ตามรวมกันจะได้180เพราะฉะนั้นเราก็สามารถคิดมุมที่เหลือได้จากการเอา180องศานะคะลบกับ60องศาบวก70องศานะคะก็จะได้130แล้วก็เอา180ลบ130มุมที่เหลือคือ50องศานะคะ ต่อไปค่ะรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ มีมุมที่ฐาน2มุมมุมละ80องศาเพราะฉะนั้นวิธีคิดมุมยอดก็สามารถที่จะคิดได้จากนะคะเอา180องศาลบด้วยมุมที่ฐาน2มุมนะคะนักเรียนต้องเอามุมที่ฐานบวกกันก่อน2มุมนะคะก็คือ80บวก80ได้160แล้วนักเรียนเอา180ลบ160จะเหลือมุมยอด20องศานะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะถ้านักเรียน ทำแล้วไม่เข้าใจนักเรียนลอง ทำอีกครั้งหนึ่งดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ดูคำเฉลยที่คุณครูเฉลยแล้วก็แนะนำให้ก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ